แล้วก็อีกจุดอ่อนหนึ่งคือ สวัสดีค่ะทุกคน จริงๆวันนี้จะบอกว่าตอนแรกอะจะมารีวิววิธีการเก็บพิโคตินนะ เตรียมทุกอย่างมาเนี่ย organizer ที่บอก ถุงผ้า แล้วก็ bubble มากมายนะ เนี่ย เตรียมมาหมดแล้ว แต่อะไรรู้ไหมทุกคน ลืมอีกุญแจ อีลูกกุญแจไขตัวแม่กุญแจตัวเนี้ย เนี่ยที่มันจะล็อกอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ก็ไม่สามารถไขได้ ถ้าไม่สามารถไขได้ก็เก็บไม่ได้ <laughs> นะคะ ฉะนั้นวันนี้คลิปการรีวิวการเก็บพิโคตินเนี่ยวืดไปก่อนนะ รอพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะ <laughs> วันนี้เอฟก็เลยจะมารีวิวตัวนี้แทน นี่เป็น Hermes Silk in Wallet นะคะ ก็ได้มาประมาณเกือบ2เดือนแล้วนะ ก็อยากจะรีวิวข้อดีข้อเสีย และความรู้สึกที่เวลาเราใช้งานน้องพิโค เอ้ย เนี่ยใจอยู่กับพิโคตินแล้วเนี่ย ว่าใช้งานน้องตัว Silk In นี้นะคะ เบื้องต้นเอฟให้ดู Wear and Tear ก่อนนะ ก็คือจริงๆก็ไม่มี Wear and Tear อะไรเลยทุกคน เอาจริง 2 เดือนที่ถามว่าเอฟใช้รักษาแค่ไหน ก็ไม่ได้รักษามาก คือใส่ในกระเป๋าปนกับตัวอุปกรณ์เครื่องหนังชิ้นอื่นๆนะคะ ฉะนั้นน่ะ คือแต่ว่ามันก็เป็นปกติของไอ้หนัง Epsom แหละ หนัง Epsom เขาทนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอฟว่าจุดอ่อนด้านภายนอกของตัวเนี้ยก็คือไอ้ซิปตัวเนี้ย ที่มันเป็นผ้าไหมอะค่ะ คือคลิปที่แล้วไม่ได้บอกนะว่าถ้าสแตมป์ปีใหม่ๆแล้วอะค่ะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นหนัง แต่ว่าของที่เอฟได้มาที่บอกว่ามันเป็น use เป็น kept unused อะค่ะ ก็อันนี้มันยังเป็นรุ่นเก่าที่ตัวซิปตัวเนี้ยเป็นผ้าไหมอยู่นะ ซึ่งตัวเนี้ยเอฟมองว่าอันนี้แหละที่มันจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้มันเปื้อนง่ายนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปื้อนอะไรมากมายนะ เพราะว่าพูดเลยแล้วกัน ความรู้สึกการใช้งานอย่างสิ่งที่เอฟไม่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ปะ พอมันเป็นผ้าไหมอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน เวลาเอฟเขาเรียกว่าเวลาเอฟเปิดอะ เอฟก็จะพยายามไม่จับตรงผ้าไหม เพราะกลัวแบบมือเราดำอย่างนี้ใช่ปะ แล้วจะไปทำให้ผ้าไหมเนี่ยมันเปื้อน เอฟก็จะจับตรงนี้ ตรงซิปเหล็ก ตรงเนี้ย ตรงช่วงเนี้ยที่เป็นซิปเหล็กอะค่ะ แต่เจ้ากรรมพอจับช่วงซิปเหล็กปุ๊บ มันไปกดกับหัวซิปอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยนิ้วเอฟจะอยู่ลักษณะเนี้ย เนี่ยค่ะ มันจะกดกันตรงนี้ใช่ปะ แล้วเวลาเอฟรูดเปิดปิดปุ๊บอะ นี่ ให้ดู นิ้วมีความเป็นรอยแดงขึ้นมาทันที นั่นแหละคือสิ่งที่เอฟไม่ชอบที่สุดของใบนี้ <laughs> เพราะมีความรู้สึกว่าเวลาเปิดปิดอะเจ็บนิ้ว <laughs> ความที่ตรงเนี้ยเขาเป็นแบบหัวซิปอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่เจ้ากรรม เราก็อาจจะเป็นปัญหาที่เอฟเองก็ได้นะ <laughs> ว่าเราไม่อยากจับตัวผ้าไหมตัวนี้นะคะ ก็เลยเวลาเปิดปิดใบเนี้ยก็จะเจ็บนิ้วทุกครั้งนะ ประมาณนี้ นอกนั้น wear and tear ก็ไม่มีอะไร แต่เอฟไม่แน่ใจว่าตอนที่เอฟซื้อมา มันมีรอยตรงนี้หรือยัง ที่มันเป็นเหมือนหนังแบบเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการที่เราเก็บการ์ดหรือเปล่านะ เห็นป่ะเนี่ยทุกคน ที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ยค่ะ ด้านนี้ไม่มีนะ แต่ด้านหลังเนี้ย ก็มีอยู่นิดนึง เอฟว่าเป็นไปได้ว่าเกิดจากการแบบที่แบบการ์ดมันอยู่ข้างในแล้วมันกดหนังออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ1 wear and tear นะ ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็นอกนั้นตรงผ้าซิปตรงนี้ก็ยังสวยใช้งานได้ปกติอยู่นะ แล้วก็ซิปก็ยังเงาสวยงามอยู่นะคะ เดี๋ยวก่อน ให้ดูด้านใน ด้านในเดี๋ยวขออนุญาตเอาตังค์ออกก่อน มีอยู่เท่าไหร่ 320 บาท <laughs> อีแบงค์20นี่เก่ามากเลยอะ ก็ให้ดูลายผ้าไหมนะคะ อีกหนึ่งจุดอ่อนของตัวเนี้ยก็คือไอ้ความที่มันเป็นลายผ้าไหม เดี๋ยวเอาเอกสารพวกนี้ออกกันนะ ความที่มันเป็นลายผ้าไหมทุกคน บางทีถ้าเกิดเราได้สีอ่อนขึ้นมา แล้วมันอาจจะเปื้อนกับแบงค์ที่มีความสกปรกได้นะคะ ก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ของเอฟยังปกติดีอยู่นะคะ ส่วนซิปตรงกลางตรงนี้ที่เอาไว้ใส่เหรียญนะ เอฟไม่เคยใช้เลย เพราะว่าด้านในมันก็เป็นผ้าไหมสีส้มใช่ปะ เอฟก็ไม่กล้าเอาเหรียญใส่นะ เดี๋ยวมันเปื้อน <laughs> นะคะ ก็ถ้าเกิดมันเป็นสีดำหรืออะไรอย่างเงี้ย เอฟก็ว่าจะใส่อยู่ แต่ว่ามันเป็นสีส้มอะ อีกจุดอ่อนหนึ่งของตัวเนี้ย เอฟคิดว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัว คือเอฟอะชอบใส่บัตรประชาชนไว้ช่องด้านหลังสุดอย่างนี้ใช่ปะคะ ใส่ไว้อย่างเงี้ยตั้งแต่ตัวที่เป็น Zippy Coin Purse ของหลุยส์วิตตองแล้วนะ แล้วทีเนี้ยความที่มันเป็นผ้าไหมอะทุกคน มันมีความอ่อนนุ่มของช่องอะค่ะ ฉะนั้นน่ะเนี่ยจริงๆด้านในของอีช่องเนี้ยมันมีบัตรใบขับขี่อยู่นะ แต่ว่าความที่มันสไลด์ลงไปอะ ความอ่อนนุ่มของมันอะทำให้บัตรเราอะสไลด์หายลงไปในช่องเนี้ยเห็นปะ เนี่ยจริงๆมันมีบัตรอยู่ ซึ่งบางทีที่เราเปิดกระเป๋าปิดกระเป๋าจ่ายเงินตามปกติอย่างเงี้ย บางทีเราจะตกใจว่าแบบเฮ้ยบัตรประชาชนฉันหายหรือเปล่า <laughs> คือพอมันไม่เห็นน่ะ มันอาจจะเป็นข้อเสียที่แบบตัวเอฟเองด้วยนะ ที่แบบก็ไปเก็บช่องนี้ทำไม ทำไมไม่เก็บช่องกลางอะไรเงี้ย คือช่องกลางก็ไม่อยากปนไง มันเก็บเงินน่ะ ก็เลยแบบพยายามแยกนะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะก็เราก็เห็นข้อเสียของมัน คือเวลาเอฟเก็บอ่ะ เอฟพยายามจะเก็บไว้อย่างเงี้ย ให้มันโผล่ขึ้นมาอย่างงี้ใช่ปะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็น แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วมันจะค่อยๆสไลด์ตัว หายลงไป ในช่องนี้นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เอฟไม่ชอบนะ จะเรียกว่าไม่ชอบก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก แต่แค่รู้สึกว่าแบบมันจะหายไปไหน มันทำให้เราใจหายหลายทีแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนตัวตรงพับก็ยังไม่มีอะไร เอว่าถ้าเกิดสมมุติว่ารักษาดีๆอ่ะ คำว่ารักษาดีๆคืออะไร คือ แบงค์หรืออะไรเงี้ย คือเราห้ามไม่ได้หรอกบางทีอะ แต่ว่า มันอยู่ที่การจัดการนิดนึงด้วยนะ เอฟว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเปื้อนจริงๆอะ มันอาจจะเอาผ้า เขาเรียกว่าผ้าเปียกอะไรเงี้ย เช็ดได้นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ อ๋อมีอีกสิ่งหนึ่งที่เอฟตกใจกับอันนี้มากเลย คืออะไรรู้ป่ะ ทุกคนดูนะ พาม <laughs> น้องหลุดออกมาได้ น้องเลื่อนได้ มีความเคลื่อนที่ได้ นี่ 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 <laughs> คืออะไร คืออีตรงกลางเนี่ยทุกคน อีช่องตรงกลางเนี้ย เขาไม่ได้เย็บติดกับตัวแผ่นข้างล่างค่ะ เนอะ ฉะนั้นอ่ะ มันก็จะมีความแบบดึงออกมาได้เนี่ย ดึงจึ้งจึ้ง <laughs> ครั้งแรกเราก็แบบ ฮะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ตกใจนิดนึงนะ แต่ว่าดูไปดูมาก็ อ๋อ เขาไม่ได้เย็บติดไว้นั่นเองนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้ เนื่องจากวันนี้วืดจากการเก็บพิโคติน <laughs> ก็เลยจะแบบไม่ค่อยได้เตรียมพร้อมนิดนึงกับตัวนี้เท่าไหร่นะคะ ขออนุญาตดูขอบมุมนิดนึง ขอบมุมก็ยังปกตินะ แต่ว่าเท่าที่เอฟไปดูมาใบที่มันเป็นมือสองเก่าๆหน่อย ถ้าเกิดสีอ่อนๆน่ะ ต้องระวังตรงขอบพวกนี้แหละทุกคน สำหรับคนที่ใช้อยู่นะคะ ว่า ตรงขอบพวกนี้มันอาจจะดูดสีจาก ไม่ว่าจะเป็น interior ของกระเป๋า หรือว่าเวลามือเราจับอย่างเงี้ย ขอบพวกนี้มันดำได้นะ เอฟก็พยายามแบบดูแลมันนะ แล้วก็ตัวนี้หนัง Epsom มาทุกคน เอฟใช้ทิชชู่เปียกเช็ดได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ดูแล้วกันว่าช่วงโควิดอะ เอฟเช็ดอุปกรณ์ในกระเป๋าเอฟยังไงบ้าง แล้วอะไรที่เช็ดได้เช็ดไม่ได้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ เนื่องจากความไม่ได้ตั้งตัว <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ คือจะเล่าให้ฟังว่าปกติอะเก็บไอ้กุญแจไขตัวเนี้ย ไอ้ตัวกล็อกเนี้ยไว้ใน organizer ตัวเนี้ย ตรงเนี้ยแหละเนาะ แล้วเมื่อเช้าก็แบบแค่อารมณ์คิดว่า เฮ้ย เอาออกมารีวิว กลัวมันหาย เราก็เลยเอาหย่อนไว้ตู้ที่บ้านนะ คือเวลาเอฟรีวิว เอฟรีวิวที่คอนโดใช่ไหม แล้วทีเนี้ยของบางอย่างอะ เอฟอยู่ที่บ้าน ฉะนั้นอีกุญแจเนี้ยก็อยู่ที่บ้าน ก็ไม่สามารถไขได้ ไขไม่ได้ก็เก็บไม่ได้ <laughs> นะคะ ประมาณนี้ละกันสำหรับน้อง Hermes Silk in Wallet นะคะ ถามว่าชอบไหม แนะนำไหม ก็แนะนำนะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบ Hermes นะคะ ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ มีความน่ารัก แล้วก็มีความดูเป็นแบบ หนัง Hermes ด้านในสวยอะไรอย่างเงี้ยเนอะแต่ว่าอย่างที่เอฟบอกคืออีกข้อเสียหนึ่งก็คือใส่ใน Vanity Case ของตัวChanel ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันสูงนะ มันสูงกว่า Zippy Coin Purse ของหลุยอะประมาณเนี้ย อันนั้นมันแค่ประมาณเนี้ย นะคะ ก็อีกข้อเสียหนึ่งคือมันอาจจะไม่ได้ฟิตกับ กระเป๋า mini bag ทุกรุ่นทุกแบบนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน คือถามว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็น Hermes อะเอฟก็ยังแนะนำตัว Zippy Coin Purse ของหลุยส์วิตตองอยู่นะ มันก็ถูกกว่า ถามว่าทนไหมก็คือทนพอกันนะคะ ใส่ของได้พอกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบอารมณ์สาวก Hermes อะก็จะแบบ ใช้ตัวนี้ได้นะคะ ค่อนข้างคล่องตัวแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป นะคะ ใส่ในกระเป๋าได้แทบจะทุกแบบนะ ยกเว้นไอ้พวก Vanity นี่แหละ <laughs> นะ อย่างที่เอฟรีวิวไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้มาชดเชยทำไอ้ตัว <laughs> วิธีการเก็บพิโคตินอีกทีรอบหน้าแล้วกันเนาะ นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน ถ้าเกิดสมมติว่าสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กดกระดิ่ง แล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ